อยากปลูกผักขายจำเป็นจะต้องมีโรงเรือนปลูกผักไหม ฟังเรื่องราวแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ของสวนผักดอยโอเคไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระเกี่ยวข้องกับการเกษตรทุกๆด้านเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกผักนั่นเองครับ หลายคนคงอาจสงสัยนะครับว่าการปลูกผักแบบเชิงอาชีพ หรือว่าเชิงธุรกิจเนี่ยจำเป็นจะต้องมีโรงเรือนเอาไว้ปลูกผักไหมนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครคิดอยากจะปลูกผักเป็นอาชีพ อยากจะเป็นรายได้ประจำโรงเรือนจำเป็นมากๆครับ เดี๋ยวผมจะเล่าละเอียดให้ฟังว่าการมีโรงเรือนนั้นมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ถ้าพูดถึงข้อดีของการมีโรงเรือนปลูกผักนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือโรงเรือนปลูกผักเนี่ยสามารถช่วยป้องกันแมลงแล้วก็โรคได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีโรงเรือนปลูกผักเนี่ยเพราะว่าด้านบนหลังคาเนี่ยจะคอยป้องกันฝน ส่วนด้านข้างจะเป็นมุ้งนะครับ เป็นมุ้งป้องกันพวกผีเสื้อแล้วก็แมลงตัวใหญ่ ๆ ที่จะเข้ามากินผัก ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโรงเรือนปลูกผักนะครับ ในช่วงของฤดูฝนแล้วก็ฤดูร้อนเนี่ยจะมีปัญหามากๆเลย ฤดูร้อนแมลงเยอะ ผีเสื้อเยอะ มันก็จะเข้ามาวางไข่ในแปลงผักทำให้พวกหนอนพวกแมลงพวกเนี้ยระบาดในแปลงผักของเราได้นะครับ ส่วนช่วงของฤดูฝนหลังคาที่เป็นหลังคาพลาสติกนะครับ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำฝนเนี่ยไหลลงมาในแปลงผักมากจนเกินไป เพราะว่าจริงๆ แล้วน้ำจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชผักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำมากจนเกินไป จนพื้นเนี่ยแฉะไปหมดนะครับ แล้วก็สภาพบรรยากาศของหน้าฝนเนี่ยมันมีความชื้นสูง ลักษณะแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดเชื้อโรคและก็เชื้อราเข้าทำลายทั้งใบผักแล้วก็พวกระบบรากของผัก จะเกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ดี จะเกิดโรคใบไหม้ใบจุดในพืชผักของเราได้เยอะนะครับ ความเสียหายเนี่ยจะสูงมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะป้องกันไม่ให้พืชผักของเรามีผลกระทบจากสภาพแวดล้อม โรงเรือนจึงเข้ามาแก้ปัญหานะครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมปลูกผักครั้งแรกๆนะครับ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะ ผมก็ปลูกผักนอกโรงเรือนครับ แต่ด้วยสภาพอากาศพอถึงช่วงของฤดูฝนเนี่ยฝนตกเยอะมาก แล้วผักเนี่ยมันก็อิ่มน้ำใช่ไหมครับ พอผักอิ่มน้ำปุ๊บนะครับ หมายถึงปริมาณน้ำที่เข้าไปในเซลล์ผักนะมีจำนวนมากนะครับ แล้วเวลาเราส่งผักไปให้กับลูกค้าเนี่ยผ่านไปแค่คืนเดียวครับ ผักก็จะเริ่มเน่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณบาดแผลที่เราตัดผักนะครับ ส่วนของก้านนะครับ จะเป็นจุดที่เชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราเนี่ยจะเข้าไปได้เป็นจำนวนมาก แล้วมันก็จะเริ่มเน่าเริ่มลามตั้งแต่ส่วนก้นนี่แหละครับ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ คือการที่เราจบเกษตรมา ผมก็จบเกษตรมานะครับ จากคณะเกษตรมชเนาะเราก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมไปชมโครงการหลวง ซึ่งโครงการหลวงเนี่ยหรือว่าการปลูกผักในภาคธุรกิจเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะอยู่ในโรงเรือนหมดเลย เพราะว่าการอยู่ในโรงเรือนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่เข้ามาปกป้องไม่ให้ผักของเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกผักนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการปลูกผักนั่นเอง ส่วนข้อเสียในการทำโรงเรือนนะครับ ข้อเสียผมว่า มีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือเงินลงทุนที่เราจะลงทุนในเรื่องของการทำโรงเรือนเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เงินทุนที่สูงนะครับ อย่างเช่น โรงเรือนที่ผมกำลังทำตอนนี้นะครับ เป็นขนาดหน้ากว้างเนี่ย 6 เมตร แล้วก็ความลึกเนี่ยอยู่ที่ 21 เมตร ค่าใช้จ่ายต่อ 1 โรงเรือนนะครับ ตอนนี้ผมกะค่าใช้จ่ายทั้งค่าเหล็กค่า ผ้ายางพลาสติกผ้ามุ้ง แล้วก็ค่าแรงของช่างที่มาทำนะครับ น่าจะอยู่ที่ราวๆโรงเรือนละ 4-5 หมื่นบาทนะครับ 4-5 หมื่นบาท ถ้าใครอยากจะ มีโรงเรือนสักหลังหนึ่งไซส์ประมาณนี้นะครับ หน้ากว้าง 6 เมตร แล้วก็ความยาว 21 เมตร ความสูงประมาณ 2 เมตร ถึง 2 เมตรครึ่งนะครับ คือ 2 เมตรก็คือส่วนของคานนะครับ ลงมาถึงพื้นเนี่ย 2 เมตร แล้วก็ต่อขึ้นไปอีกประมาณครึ่งเมตรนะครับ เป็นส่วนของโดมหลังคาข้างบนนี้นะครับ ส่วนของโดมจะสูงประมาณอีกครึ่งเมตร แล้วก็โรงเรือนทรงนี้เขาเรียกว่าทรงกอไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายข้อดีของทรงนี้ให้ว่ามีข้อดียังไง นี่ก็คือ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการมีโรงเรือนนั่นเองครับ สำหรับรูปทรงของโรงเรือนนะครับ ก็มีอยู่หลักๆ มีอยู่ 2 รูปทรงที่เราใช้แล้วก็เป็นที่นิยมในการปลูกผักปลูกพืชนะครับ หลักๆนะครับจะเป็นทรงโดม ทรงโดมกับทรงกอไก่ ทรงที่ผมกำลังสร้างอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าทรงกอไก่ครับทุกคน ข้อดีของทรงกอไก่ก็คือ เขาจะมีรูระบายอากาศด้านบนนะครับ ความร้อนสะสมในโรงเรือนมันจะไม่มาก มันจะน้อยกว่าแบบโดม แบบโดมอ่ะมันจะคล้ายๆกับ ความร้อนมันจะไม่มีที่ระบายนะครับ ความร้อนอ่ะในตอนกลางวันแบบนี้แสงแดดความร้อนที่มันผ่านเข้ามาในโรงเรือนเนี่ยมันก็จะตลบอบอวนนะครับ มวลอากาศร้อนเนี่ยมันจะลอยขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีช่องระบายเนี่ยแบบโดมอ่ะมันก็จะขังอยู่ในนี้ ความร้อนก็จะอบอวนอยู่ในนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีรูระบายอากาศด้านบนนะครับ ความร้อนที่ลอยขึ้นสูงเนี่ยมันก็จะพัดออกไปด้านบนทำให้อุณหภูมิภายในโรงเรือนของเราเนี่ยไม่สูงมากจนเกินไป ในช่วงของฤดูร้อนนะครับ นี่ก็คือลักษณะโรงเรือนของกอไก่นะครับ แต่โรงเรือนกอไก่อ่ะมันจะต้องใช้เหล็กจำนวนมากกว่าโรงเรือนแบบโดมทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น เมื่อกี้ผมบอกว่าโรงเรือนนี้จะหมดค่าใช้จ่ายไปประมาณตีตัวเลขกลมๆเนาะประมาณเกือบ 50,000 บาท ถ้าเราเป็นแค่ทรงโดมนะครับ ค่าใช้จ่ายอาจจะลดลงประมาณ 5,000 บาทถึง น่าจะประมาณ 5,000 ถึง 10,000 นะครับ เพราะว่า จำนวนเหล็กที่เราใช้อ่ะมันจะน้อยกว่าเยอะนะครับ ต่อไปมาพูดถึงเรื่องของขนาดนะครับ ขนาดของ เหล็กที่เราจะใช้ในโรงเรือนนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ผมจะเอาไว้ให้ทุกคนท้ายคลิปนะครับ เพื่อเอาไว้ในการตัดสินใจแล้วก็ประกอบนะครับ ว่าเราควรจะ ทำโรงเรือนขนาดไหนไซส์เท่าไหร่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นที่กี่บาทนะครับ ตัวคานรับน้ำหนักตัวนี้นะครับ ตัวคานตัวนี้จะใช้เป็นเหล็กขนาด 1 นิ้วนะครับ ส่วนเหล็กที่ยื่นขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นขนาด ถ้าผมดูไม่ผิด 6 หุนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 6 หุน แล้วก็ตัวโค้งตัวเหล็กโค้งด้านบนนะครับ ที่ใช้อยู่จะเป็น 6 หุนเหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นเหล็กตัวที่คอยรับน้ำหนักนะครับ ตัวเหล็กที่คอยรับน้ำหนัก ส่วนระยะระหว่างเสานะครับ ระยะระหว่างเสาตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กกลมขนาด 1.5 นะครับ 1.5 นิ้ว หนา 1.2 มิลนะครับ หรือถ้าใครจะเอาหนา 1.5 มิลก็ได้นะครับ เหล็กตัวนี้ระยะห่างระหว่างเสานะครับ อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ อยู่ที่ 2 เมตรต่อ 1 เสานะครับ ระยะห่างระหว่างเสา ส่วนตัวโครงด้านบนเนี่ยตัวโค้งกอไก่นี่นะครับ จะอยู่ที่ระยะ 1 เมตร 1 เมตร ทุกๆ 1 เมตร จะต้องมีตัวโครงคอยรองรับน้ำหนัก สาเหตุที่ต้องทำถี่แบบนี้นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเวลาเกิดฝนตกหรือว่า มีฝนตกมากระทบที่ผ้ายางนะครับ โดยปกติผ้ายางมันก็มีน้ำหนักพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาที่ผ้ายางนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวโค้งกอไก่เนี่ยเราไม่มีความถี่มากพอเนี่ยน้ำมันจะหย่อนลงมาจะกลายเป็นท้องช้างครับ แล้วก็โรงเรือนของเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยุบพังลงมา เพราะว่าน้ำหนักของฝนแล้วก็บวกกับน้ำหนักของผ้ายาง มันมีน้ำหนักหลายกิโลนะครับ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างด้านล่างเนี่ยไม่แข็งแรงพอ ถ้าใครคิดจะประหยัดต้นทุนนะครับ โดยการที่ ทำเสาให้มันมีความห่าง อย่างเช่น จากผมเนี่ยใช้ 2 เมตร ก็เพิ่มเป็น 2 เมตรครึ่งหรือ 3 เมตรอ่ะ มันมีความห่างเกินไปการที่จะรองรับน้ำหนักของผ้ายาง แล้วก็น้ำฝนเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับ ทางที่ ดีที่สุดนะครับ ป้องกันไว้ก่อน เน้นความแข็งแรงของฐานรากแล้วก็โครงสร้าง อย่าไปประหยัด เหล็ก อย่าไปประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการที่ ทำใช้เหล็กขนาดเล็กลง หรือว่าใช้เหล็กที่มีความห่างมากขึ้นนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ มันไม่คุ้ม ผมเคยเห็นหลายคนเลยนะครับ ที่โรงเรือนนั้นเพิ่งทำอ่ะพังนะครับ พังเพราะว่าอยากจะประหยัดเหล็กที่ใช้นะครับ ผมแนะนำเลยไม่ควรนะครับ สำหรับผ้ามุ้งป้องกันแมลงนะครับ ตัวที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็นตัวตาห่างนะครับ ตาห่างที่สุดก็คือ ตาห่างอยู่ที่ 20 ตาต่อ ผมไม่แน่ใจว่าต่อ 1 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผมไม่ชัวร์เรื่องขนาดตา ขนาดตาความถี่ของมุ้งเนี่ยมันมีอยู่หลายขนาดนะครับ มี 20 ตา มี 30 ตานะครับ ซึ่งความถี่เนี่ยมันก็จะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ตาห่างที่เริ่มต้นที่ 20 เนี่ยอาจจะไม่สามารถ ป้องกันพวกเพลี้ยไฟได้ เพราะว่าเพลี้ยไฟมันมีขนาดเล็กมากๆนะครับ ผมอ่ะผักที่ผมปลูกอ่ะส่วนใหญ่จะไม่มีเพลี้ยไฟมาระบาด ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนอนเนาะ เราปลูกผักเคล เราปลูกผักสลัด ส่วนใหญ่ปัญหาที่เราเจอคือพวกหนอน หลักๆ คือผมใส่มุ้งเพื่อป้องกันผีเสื้อครับ ส่วนแมลงปักตัวเล็กๆน่ะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยระบาดในพวกผักสลัดแล้วก็ผักเคล เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้ตาที่ถี่มากๆ ยิ่งตาถี่ราคามุ้งยิ่งแพงนะครับเนี่ยหน้ากว้างมุ้งที่ผมใช้ตอนนี้นะครับเป็น 1.2 เมตร1เออไม่ใช่ 1.2 2.5 เมตร ก็คือหน้ากว้างความยาวของมุ้งเนี่ยถ้าใครจะคือวัสดุอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เราจะต้องคำนวณขนาดของโรงเรือนที่เราใช้ แล้วก็มันจะไปสัมพันธ์กับขนาดของสิ่งที่เราจะใช้ในการก่อสร้างอย่างเช่น มุ้งก็จะมีขนาด 2 เมตร 2.5 เมตร 3 เมตร 3 เมตรครึ่ง ส่วนหลังคาพลาสติกนะครับหลังคาพลาสติกก็จะมีหน้ากว้างตั้งแต่ 3.5 เมตร 4 เมตร 5 เมตร แล้วก็ 6 เมตรสำหรับหน้ากว้างของผ้ายางพลาสติกที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นหน้ากว้างอยู่ที่ 4 เมตร ส่วนความหนานะครับก็จะอยู่ที่ 150 ไมครอน ความหนาประมาณนี้นะครับ 150 ไมครอนเนี่ยประมาณ 4 ปีครับผ้ายางถึงจะขาดนะครับ ถ้าเราไปใช้ 100 ไมครอนน่ะปีเดียวนะครับมันก็ฉีกขาดแล้ว ค่าใช้จ่ายอาจจะประหยัดกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาการใช้งานระยะยาวนะครับ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเปลี่ยนผ้ายางเนี่ยก็จะ สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกใช้เฉพาะผ้ายางที่มีความหนา 150 ไมครอน เพื่อที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนผ้ายางในแต่ละครั้งนะครับ ภาพรวมของโรงเรือนนี้นะครับ ภาพรวมของโรงเรือนเนี้ย จะเห็นไหมครับมีช่องระบายอากาศอยู่ด้านบนนะครับ แบบที่ผมว่าทรงกอไก่นะครับ ถ้าดูจากมุมนี้ก็จะเห็นว่า กอไก่ยังไงก็คือกอไก่จากด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นรูปทรงของกอไก่นะครับ แล้วก็ปากไก่ด้านบนจะเป็นจุดที่เราใช้ในการระบายความร้อนที่มันลอยขึ้นมานะครับ เพราะว่าอากาศที่มันร้อนมันจะมีน้ำหนักเบากว่าอากาศที่มันเย็นเนาะมันก็จะลอยขึ้นมาแล้วก็ระบายออกด้านบนนะครับ ก็จะทำให้อุณหภูมิภายในโรงเรือนไม่สูงจนเกินไป ถ้าเกิดว่าใครกำลังคิดว่าอยากจะสร้างแต่ไม่รู้ว่า มันจะคุ้มทุนไหมหรือว่า เราจะได้กำไรกลับมาเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าการปลูกพืชในโรงเรือนน่ะ อันดับแรกคือเราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร พืชที่เราจะต้องปลูกมันจะต้องเป็นพืชที่มีมูลค่าสูง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับหนึ่งโรงเรือนเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทนะครับ แล้วเราจะต้องปลูกอะไรเพื่อให้ได้เงิน 50,000 บาทกลับมาเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวหาที่ที่ร่มกว่านี้หน่อยนะครับ หาที่ที่ร่มกว่านี้หน่อยในการพูดคุยดีกว่า ยังไงก็อยู่ร่มไม่ได้ครับทุกคนหาที่ร่มไม่ได้เพราะว่าพออยู่ร่มปุ๊บหน้าก็จะดำนะครับ จากที่ดำอยู่แล้วมันก็จะดำคูณ2นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกให้ฟังนะครับว่าต้นทุนของโรงเรือนอยู่ที่ 50,000 บาท ทีนี้เราจะปลูกผักอะไรเพื่อให้คุ้มนะครับ ผักที่มีมูลค่าสูงตอนนี้ก็จะเป็นพวกมะเขือเทศเชอรี่นะครับ อาจจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับ ก็หลักร้อยต่อกิโลกรัมนะครับ พวกผักสลัดนะครับ พวกผักสลัดยิ่งเราปลูกแบบออร์แกนิกเนี่ยก็สามารถขายได้ในราคาหลักร้อยต่อกิโลกรัมได้เหมือนกันนะครับ ผักเคลนะครับ เมลอนพริกหวาน พวกนี้ยังคงเป็นผักที่ ต้องปลูกในโรงเรือนแล้วก็มีมูลค่าที่สูงนะครับ ผมคิดง่ายๆนะครับ ถ้าโรงเรือนนี้นะครับปลูกผักสลัด 1 รุ่นนะครับ จะได้น้ำหนักผักสลัดอย่างน้อย 150 กิโลกรัม 150 กิโลกรัมคูณด้วย กิโลกรัมละ 100 บาท คือเราปลูกเองขายเองเนาะ กิโลกรัมละ 100 บาท ทุกๆ 30 วันเราจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทต่อ 1 ครั้งที่เราปลูกผักนะครับ ทีนี้ใน 1 รอบปีนะ ถ้าเราปลูกผักอายุสั้นประมาณ 30 วัน 30 วันนะครับ บางทีก็ประมาณเผื่อระยะเวลานะครับ ใน 1 ปีเนี่ยเราสามารถปลูกผักได้ประมาณตีไปง่ายๆ 10 รุ่น 10 รุ่นนะครับ รุ่นละ 150 กิโลกรัม แล้วคูณด้วยราคา 100 บาท ก็จะมีราคาอยู่ที่ค่ารายได้เราทั้งหมดนะครับ ต่อ 1 โรงเรือน 150,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะมีการบวกลบบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ราคาที่เราขายได้แล้วก็ฤดูกาลนะครับ ซึ่งฤดูกาลที่เราขายผักได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีความต้องการของตลาดมากที่สุด ก็จะเป็นช่วงของฤดูร้อน ประมาณเดือนเมษานะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงช่วงของฤดูฝน แล้วก็ ประมาณพวกปลายปีนะครับ ช่วงธันวามกรายังคงขายผักได้ดีนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ตลาดมีความต้องการผักสูง แต่พอเข้าฤดูหนาวปุ๊บนะครับ ประมาณกลางเดือนมกราจนถึงประมาณเดือนมีนา ราคาผักก็จะลดลง ผักในท้องตลาดก็จะมีมากขึ้นนะครับ การที่เราจะลงทุนปลูกผักนะครับ ก็ควรเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดไปด้วยนะครับ ฤดูไหนต้องการผักเยอะ ฤดูไหนต้องการผักน้อย เพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูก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 โดยที่ไม่รู้กลไกของตลาด demand supply เป็นยังไง แต่ละเดือนแต่ละฤดูกาล ผักมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนในท้องตลาดนะครับ ข้อมูลพวกนี้ก็จะนำมาประกอบในการลงทุนได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะคืนทุนได้ในระยะเวลาครึ่งปีหรือ 1 ปีนั่นเองนะครับ ใครคิดอยากจะลงทุนก็ลองนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบไปด้วยนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ ค่าวัตถุดิบที่ ไม่ใช่ค่าวัตถุดิบ ค่าวัสดุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเหล็ก แล้วก็ค่าผ้ายาง ผ้ามุ้ง ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ที่ผมซื้อวัสดุนะครับ ส่วนค่าแรงเนี่ย ค่าแรงเนี่ยเป็นค่าแรงแบบเหมานะครับ ช่างคิดผมแบบเหมา ขนาดโรงเรือน 6 คูณ 21 แล้วก็สูง 3 เมตรนะครับ ช่างเนี่ยเป็นช่างในพื้นที่เนาะ เขาก็คิดผมอยู่ในราคา 7,500 บาทต่อหนึ่งหลังนะครับ จะถูกจะแพงผมไม่รู้นะ แต่ผมก็โอเค เขาทำงานได้ดี ทำงานได้เนียบ แล้วก็ บริการถึงที่นะครับ เป็นช่างในพื้นที่นั่นเอง ก็ค่าใช้จ่ายหลักๆ จะอยู่ที่ ประมาณนี้นะครับ โดยละเอียดนะ อาจจะมีการบวกลบ มากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าวัตถุดิบในแต่ละช่วงที่ทุกคนนั้นซื้อนะครับ แต่สำหรับผมนะเป็นค่าใช้จ่ายที่ ซื้อของที่อยู่บนดอยเนาะสวนผักดอยโอเคของเราเนี่ยอยู่ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งห่างจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ค่าใช้จ่ายบางอย่างมันอาจจะแพงมากกว่าปกติ เพราะด้วยค่าขนส่งที่ระยะทางที่ไกลนะครับ แต่ถ้าใครทำอยู่ในตัวเมืองอยู่ใกล้เมือง ค่าวัสดุเหล่านี้อาจจะลดลงนะครับ ตามค่าใช้จ่ายระยะทางที่มันเกิดขึ้นนะครับ สำหรับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผักดอยโอเคก็ฝากกดติดตามช่องฝาก Subscribe นะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อหากใครอยากต้องการซื้อผักสดนะครับ ก็สามารถทักมาที่ไลน์สั่งจองผักได้นะครับ ที่ทางไลน์เท่านั้นนะครับ @360 นะครับ FUNPP นะครับ ส่วนช่องทาง TikTok ใครที่อยากได้พวกเมล็ดพันธุ์จุลินทรีย์ที่เอาไว้กำจัดหนอนแล้วก็กำจัดแมลงก็สามารถเข้าไปที่ช่อง TikTok สวนผักดอยโอเคได้นะครับ จะมีตะกร้าสินค้า ทั้งพวกเมล็ดพันธุ์จุลินทรีย์ต่างๆ ที่ผมใช้นะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนต่างๆ ก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับพงผักดอยโอเคนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะนำ ข้อมูลของโรงเรือนแบบประหยัดนะครับโรงเรือนแบบนี้อาจจะต้องมีเงินหลักแสนนะครับ แต่โรงเรือนแบบที่ผมจะแนะนำในคลิปต่อไปก็จะเป็นโรงเรือนแบบหลักพันนะครับ มีเงินไม่กี่พันก็สามารถทำโรงเรือนแบบง่ายๆ แบบโค้งได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ฟังมาจนถึงท้ายคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ